ครับที่นี่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2559 นะครับ ขณะนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะทยอยขึ้นไปเที่ยวชมบนผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ขณะนี้เวลา ตี 5:30 นะครับอุทยานเปิดตั้งแต่ตี 5นะครับนักท่องเที่ยวกำลังทยอยขึ้นมาเพื่อที่เที่ยวชม เราจะเห็นว่า ยังหนาแน่นทุกวันนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาปริมาณมากพอสมควรนะครับ กระแสนี้มีมาตั้งแต่ ทะเลหมอกนะครับตอนนี้ อาจจะยังไม่มีนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับฝนตกข้างบนเขาแล้วก็ข้างล่าง อาจจะมีโชคดีได้ชมทะเลหมอกครับ